เล่นด้วยพ่อจะได้อยู่กันครบ3พ่อแม่ลูกโอ้ย มีลูกตอนไหนอีกนี่
<laughs> ว่าขำอยากผมยาวจะได้มาใจพี่พลอย
เอาจริงนะครับที่รัก
โอเคแล้วค่ะ
โอเคครับรู้จักทรงน่าจะมีคนง่วงแล้วนี่ อยากล่วงไหมล่ะ
ไม่ได้ง่วง อยากโดนต่อย
โอเคครับเดี๋ยวไปต่อยครับ
โอเค
stream นี้ไลฟ์ครบหมื่นผมไปหนองคายครับ ขอบคุณอังเปาครับ 10 ดวงของครับไม่ถึงหรอไม่ไปด้วยไปทำไม
หาพูด น้องมาละไปส่งดาว stream เฮียมาโอเคฮะน้องสไป
ซีพลอยโรงเรียนชายล้วนเชื่อเอ๋ย
ไม่ม
กับสปาย
ี
ไม่น้องก็พิมพ์มา
ไม่มี
F8 ครับที่รักเล่นไหมครับ
พี่วอยว่าไงฮะ เล่นครัช
รู้จักกันได้ไงไม่รู้เหมือนกันครับ ใครหาว่าแม่ผมโรงเรียนชายล้วน
ใช่ ไม่มีผู้ชาย
แต่ชุดคู่ได้คนดูดูดิโคตรเท่
อะไรเฮียน้องมา stream ยายนานแล้วสปายยังไม่ได้ไปเมนเลย <laughs> โป๊ะ พี่โก้โป๊ะ
ฮะ
สปายอยู่นี่
คืออะไรอ่ะ
เอาก็พี่บอกว่าผู้พลอยผู้ชายล้วนอ่ะ
ไม่ อันนี้น้องเอ๋ยพิมพ์
เอา
ก็เจอผมเจอหรอ
กระเป๋าไม่มีอีกแล้ว
ไม่เหมือนกันนี่บอกไม่มีจะเก็บเสื้อผ้าไปหนองคายก็ไม่ได้ไปสักทีนี่
มาตัวเปล่าไงแล้วดำเสียโก้แล้วซื้อชุดใหม่เนอะทุกคนเนาะ
คนไปไหนหมดง่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หายหมดเลยง่ะ
เราก็ไม่รู้อ่ะ
โอเคครับยังไม่แดงเลยง่ะ
อยากอยู่โกไหมอ่ะ
ได้หมดเลยครับที่รัก
อืม
แดงยังครับยังเลยครับเมื่อกี้เพิ่งแดงครับผมเพิ่งแดง33เลยครับปื๊ดหนึ่งเลยครับ
ช่วงนี้พี่จัดลำดับคนทรงดาวไหมอ่ะจัดอยู่ฮะเดี๋ยวเดือนที่แล้วเดี๋ยวพลอยคิดอยู่ว่าจะลงอะไรดี
เต้นรถแห่เจ้าแม่กวนอิมครับคนดูเดี๋ยวพลอยเต้น
ไม่
เอ้าไม่ใช่หรอ
ไม่เอาผัดหมี่โคราชให้พี่พลอยกินอืม
วะ ของแซบเด้อผัดหมี่โคราช
ใช่เหรอ เจอกันครับดักแน่ได
มาทัวร์
้
ผมว่าพี่ไปบ้านพี่พลอยน่าจะโดนลูกซองยิงกลับบ้านนั่นเลยครับจริงๆหรือที่ใส่ชุดคู่มายังไม่ได้ยิงใครเลยเนี่ยสงสัยคนเข้าบ้านกันนะคนดูเห็นไหมเขาบ้านกันนั่นนี่
<laughs>
ตอนนี้คอยต้องการยิงคนคนไปไหนหมดครับที่รัก
ไม่รู้ฮะพี่พลอยอยู่โรงเรียนน้ำสวยใช่ไหมคะไม่ใช่ฮะพลอยไม่ได้อยู่น้ำสวย
หนองคายวิทยาครับ
ไม่ได้อยู่หนองคายวิทยาด้วย
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่ในใจ ตัวเองจะ 5 ทุ่มแล้วอยากดูเพลง
พี่พลอยโรงเรียนชายล้วนใช่ไหมพี่โก้น้องสบายหนียายพลอยมาต้องเรียกป้าครับต้องเรียกป้า
ไม่มี
ดูดิแม่ไม่ตอบผมเลยพ่อโอ้ยมีลูกตอนไหนอีกสูเอ้ย
<laughs> พี่ลูกตอนไหนวะเนี่ย
<laughs> น้องชายล้วนวิทยาอาจจะใช่ <laughs> พี่โก้เคยไปม่อสาวในโซนแล้วพี่พลอยหึงเคยไหมครับผมไม่เคยเข้าโซนครับผมบอกเลยผมเป็นคนที่ไม่เข้าโซนครับพลอยโซนมีอะไรให้เข้าพี่ถามหน่อย
ไม่รู้ ไม่เคยเข้าเหมือนกัน
โอ้ยบาปกรรม
ทำไมปุ่มกระโดดมันกดแต่กระโดดพี่โก้เลยเข้าบ่อยต้องถามพี่โก้นะ
บอมีเยอะ
1 hour later.
รอเลยไปยิงให้ปาระเบิดกัน เจาะไอ้ไว้หน่อยเจาะไอ้ไว้หน่อย
โอ้โหเขาตั้งอีก
เจาะหน่อย
โอ้ยกระสุน84นัด
โอ้โหปลาตั้งตรงนี้เลย
โอ้ยหลังเข้า
อือหือเป็นหัวด้วย ทางยิงนะ
โอ้โหซ้ายมีอ่ะ
โอ้โหแล้วเหลือ3
โดน สองตี นี่ห้ามว่าดีทุกคน สู้ๆฮะ
ครับครับ
เดี๋ยวไม่จูบอะไรกันโอ้แต่ละคนก็
เขาจะไม่ตายครับ
เปลี่ยนดู stream แม่ต่อ <laughs> มีลูกตอนไหนเนี่ย เวลาพี่โก้ชัดๆหน่อยพี่พลอย ต่อยกันไหม
มาทั่ว ยังมีวัยรุ่น
จะ5 ทุ่มแล้วอยากดูต่อฮะพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้เดี๋ยวพลอยมาพรุ่งนี้
โอ้โหชุบกันอีก ระเบิดไม่มีเลยอ่ะ
น่าจะลอง
พรุ่งนี้พลอยก็มาเวลาเดิมนะคะ2 ทุ่ม2 ทุ่มจริงๆ อะไรครับติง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  แล้วก็มีปืนไหมกลัว ไม่รู้ โอเคหลบก่อนเราต้องหลบก่อนนะครับทุกคน
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะทุกคน
โกงเกินอยู่ตรงป้อมอ่ะ
ก็เลยจะทำคลิปแต่งงานในชีวิตจริงฮะ อะไรเนี่ย ทุกคนกดรักรัวๆกดรักรัวๆ
ไม่ไหวละ ชาร์จเลยโอ้โห
พรุ่งนี้รีบมานะคะคิดฮอดโอเคครับเดี๋ยวพลอยจะมาสัก1 ทุ่ม สู้
โอ้โห
ตึงเกิน
นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนู พันดีคนที่จะไปนอนนะฮะ
ที่ผมไม่เข้าโซนคนดูมันไม่มีอะไรอะโซนมันมีอะไรเหรอครับโซนมันไม่มีอะไรเข้าทำไม
ก็มันไม่มีอะไรจะเข้าทำไมอ่ะ
พรุ่งนี้เอ๋ยจะไป เราจะแชมป์กับคนดูชุดคู่ด้วยเป็นไงอะ ดูดิชุดคู่ด้วย เป็นยังไงพวกลงร่มมา มันเขียว มันเขียวดีครับที่รัก
โอเคฮะ
ขึ้นเขาตัวหนึ่งรีเมาส์หนึ่งรอบปั๊บลากปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ้ แป๊บนึง เออกระปุ่ม
โอ้เจ็บมาก ทั้งบนทั้งล่าง กำลังไปครับที่รักรอแป๊บนึงตรงขวาต้นไม้ดาวเองอ่ะ
ทั้งสองอีก
ตอนนี้ตายแล้วครับที่รัก
โอเคฮะพี่วายน่ารักจังขอบคุณครับเธอก็ไม่มีไอวอล
นี่ครับเธอถ่ายรูป
ไม่มียาด้วย
มีเยอะเลย ลงก่อนเธอลงก่อน โอ้เจ็บมากนี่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 นะฮะนี่นี่เก็บก่อน นี่ ป้อมมีละป้อมลงมาละ อุ้ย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  ซ้ายก็มีเธอลงก่อนลงก่อน เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
อ๋อคน
โอ้โหยังไม่โดน ลงละ โอ้ยยังไม่โดนเลย
ไปไหนแล้วอะ
ดูได้ปะ
ได้ได้ได้
มันอยู่นี่ในบ้านเขียวข้างๆเลย
เอาราฟ้าหน่อยรักน้องฟ้านะคะ มาเร็ว ไปนอนแล้วเด้อฝันดีนะคะฝันดีคนที่ไปนอนนะคะ
โอ้โหโคตรเจ็บ บนหัวมี
ยาก็ไม่มี
อะไรปะ
ไม่ใช้
ถ้าอย่างนี้นี่นี่ ดูดิคนโดนหัวนั่นน่ะฝั่งซ้ายอ่ะ
เออเขา
เราต้องแชมป์ด้วยกัน
ไม่มียา
ตัวเดียว
แชมป์แล้ว พรุ่งนี้ stream กี่โมงคะ2 ทุ่มฮะ อุ้ยอีกนิดเดียว diamond
มันตึงเกินหนุ่มหล่อเกาหลี
อ่านดาวพิมพ์ก่อน
มันตึงจัดจานเอาเกินดูดิดูดิตึงไหมนี่ที่รัก
ตึงมาก